พี่ไม้ผมว่าจะไป Zowie Sport Center พี่เอาอะไรเปล่า
ไปซื้อเมาส์ใหม่เหรอ
ใช่
ทำไมไม่สั่งออนไลน์อ่ะเพราะตอนนี้ Zowie เขามีให้สั่งออนไลน์นะสะดวกสบายไม่ต้องออกไปข้างนอกด้วยกันโควิดด้วยไม่กลัวเหรอ
ผมปลอดภัยป้องกันตัวเองอยู่แล้วผมอยากไปลองจับจริงๆด้วย
อ๋อ อ๋ออยากไปจับถึงนู่นเลยเออดูแลตัวเองด้วยละกันไปใครเนี่ย
อืม ได้พี่ ไปกับแม็กไอ้แม็กมันรออยู่หลงอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยนี่ซื้อยกทีมเลยเหรอ
รออะไรอ่ะ Zowie ของเขาดีจริง
ของเขาดีจริงนะไปจัดเลยน้อง
<laughs> จัดไปพี่เจอกัน
แจน เอาแมสไปด้วย แอลกอฮอล์ด้วย ทำไมไม่สั่งออนไลน์อ่ะวะออกไปข้างนอกเปลืองค่ารถด้วยเปลืองโควิดด้วย ออนไลน์ก็มีไม่สั่ง ไอเด็กพวกนี้ สะดวกสบายจะตายส่งถึงหน้าบ้านคลิกเดียวเท่านั้น
สั่งออนไลน์ก็ง่ายๆนี่หว่า ให้เข้ามาบนเว็บ Zowie Shop นั่นเอง เราจะเลือกอะไรเนี่ย มีให้เลือกตั้งแต่มอนิเตอร์ เมาส์ pad แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเมาส์ bungee ง่ายๆ แค่คลิกสองคลิกเท่านั้นเอง จะไปข้างนอกให้ยากทำไมแค่กดหยิบใส่ตะกร้า แล้วก็ไปดูสินค้าของเราอย่างนี้ กดสั่งซื้อและชำระเงิน กรอกที่อยู่และรอรับหน้าบ้านได้เลย แค่เนี้ยสะดวกสบายจัดๆ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไอ้แม็กมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ร้านมันอยู่ตรงไหนวะ
ก็ search ใน Google ดิ Zowie Esport Center เออรีบๆมาร้อน
เออเออเออเดี๋ยวกูรีบไป โหลกูถึงแล้วเนี่ย อ้าวเฮ้ย
ไปขึ้นไปดูของกัน
<laughs> ไป
พี่ครับผมต้องการเมาส์หนึ่งตัวครับพี่มีตัวไหนแนะนำบ้างครับ
ขอบคุณนะครับอ่าครับพี่ว่ามือน้องเนี่ยน่าจะเหมาะกับ อี ซี ทู นะครับแต่มือน้องเนี่ยเล็กๆหน่อยน่าจะเป็น อี ซี วัน หรือถ้าน้องสนใจ เลือกตัวอื่นได้มีทางนี้อยู่
เฮ้ยแม็กกล่องลอยได้
ดูเมาส์ก่อน
ไอ้
ฮัลโหล
เวนไม่ใช่ดูแบบนี้
อ้าวเหรอ
ครับผมผมได้แล้วครับพี่ของผมอยากได้ อี ซี ทู สีชมพูครับเหมาะกับผู้ชายหวานๆแบบผมแล้วแม็กเป็น อี ซี ทู สีฟ้าครับมันชอบสีฟ้า
ได้ครับผม
อืม
ครับ
ถูกใจใช่เลย โอเคครับพี่ผมเอาสองตัวนี้แหละครับ ไปแม็กกลับ
ช้าก่อนน้องครับ น้องถ้าซื้อให้ครบต้องซื้อให้ครบหมดนะฮะ พี่แนะนำ แผ่นรองเมาส์ ที เอส อาร์ แล้วก็บันจี้ครับ ซื้อทั้งทีซื้อให้ครบครับผม
หมีกูว่ามันเริ่มเยอะไปแล้วว่ะเพื่อน
อืมแม็กเรามาทั้งทีซื้อให้ครบไปเลยดีกว่า
จัดไปดิเพื่อน
ครับพี่ผมเอาทั้งหมดนี่แหละครับ ไปแม็กกลับ
ไป
อู้พี่ไม้ผมได้มาแล้ว
เฮ้ยแจมมาสามเลยเหรอ
รออะไรอะพี่
ของก็ดีจริงๆ
ดีแจ่มเลย
ไปลองมาแล้วเหรอ
ลองมาแล้ว
แจมนี่เมาส์แจม
พนักงานนะครับ
พนักงานแจมเมาส์แจมดีวะ
เมาส์ครับผมเมาส์เมาส์เมาส์ไอ้แม็กกลับไปแล้วพี่รู้สไตล์มันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
อ่าแม็กไปไหน อ๋อไปไม่กลับบ้าน
อืมไม่กลับอยู่แล้ว
โอเคแล้วไปลองของใหม่ไป
ครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกัน
ครับพี่ของดีจริง
สวัสดีครับ อ๋อถึงแล้วครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมมาครับ ส่งไวจริงๆมาแล้วของใหม่ นี่ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้า zowie นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้สั่งซื้อได้สะดวกสบายมากเลยนะครับคลิกเดียวเท่านั้นนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ไหนนั่นเองนะครับรอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับไม่ว่าจะสั่งซื้อทาง Shopee นะครับแล้วก็ทางเว็บ Zowie Esport Shop นั่นเองนะครับหรือว่าทาง Facebook Zowie Esport นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยผมบอกเลยว่าสะดวกสบายจัดได้เลยนะครับรอรับของหน้าบ้านเหมือนผมเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่อยากดูของตัวจริงนะครับสามารถเดินทางไปดูได้ที่ Zowie Esport Center นั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมขอตัวไป test จอ zowie BenQ เอ็ก แอล สองห้าสี่หก เค ที่ผมสั่งมาใหม่ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับสินค้า zowie สั่งง่ายส่งไวนะครับรอรับถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับไปละบ๊ายบาย
แม็กกลับ ไม่เปิดประตู